บทที่ 26 สระอะ มออะมะ รออะระ มะระ จระเข้อ่านว่าจระเข้ กออะกะ ลออา ลา กะลา กออะกะ ปออิปิ กะปิ กอรออะกระ ทออะทะ กระทะ กออะกะ ทออิทิ กะทิ มออะมะ รออะระ มะระ มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ปออะปะ กะปะ ทออะทะ ลอเอ เล ทะเล มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ จอรออะ จอระ หอเอ เหไม่โทเค จอระเข้ วออะดอ วัด วออะดอ วัด รออะงอ รัง ฟออะนอ ฟัน ผออะกอ ผัก กระต่าย กระแต กระโดด จิงโจ้จะนั่ง กระต่าย กระแต ไม่นั่ง จิงโจ้กระโดด